Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Hey, yo, Swizz, I don't think they ready for this shit. Nope.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
<laughs> Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Get low, bus. Who be the king of the sound? Bust a bus back and just put a lock on the town. Now all my bitches be coming from miles around. See, they be coming, cause they know how to gog it down.
Turn it up, now you know who holding the throne, so give me the crown. Niggas saluting and trying to give me a pound. I don't really fuck with you niggas, you niggas is clowns. Making the bitches strip and throw this shit on the ground.
Get low, bus. Now that's the way that it goes. When we up in the spot, the shit be flooded with hoes. Come on, see, when you make it hot, the chicks that come out they clothes. That's when they get it. Mommy already know, I suppose.
Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, while she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
สวัสดีครับก็ตอนนี้มาถึงบ้านพี่พิรมแล้วนะครับ ที่บางสะพานน้อยนะครับ เราก็ทำเรื่องเอารถลงเรียบร้อยแล้วก็แจ้งรายละเอียดตามสัญญากันเรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่พิรมกัน สวัสดีครับ
ครับวันนี้
พี่พิรมเป็นไงบ้าง ตั้งแต่ตอนแรกไปทำได้ติดตามข
ของหนองตาของหนองตาครับ
องใครยัง อ๋อของน้องตะ
ไข่ตาชุมพรนะครับ
อ๋อแล้วก็ได้ทำการ
ดูสไลด์ของเฟซมาเรื่อยๆน้องเขาโพสต์ขาย
ครับ
ทีนี้ผมขาไปดูหลายคันแล้วก็ดูมาหลายบริษัทมา
ลายถี
หลายทีหลายที
อ๋อครับ
ทีนี้ผมมาสะดุดตรงของหนองตาเนี่ยครับว่าเอ๊ะแสดงว่าเขาต้องเอารถดีพอรถร้อยได้เลย
อ๋อมีรถมีการรถปล่อยได้เรื่อย
ผม ใช่ครับผมก็เลยโทรไปถามต้องขอฝากไปถามเขา
อ่ะ
แล้วก็ตกลงก็เอาเลยครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องเลือกมามั่นใจมั่นใจครับ
ก็ แล้วก็ใน มั่นใจอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องการบริการเราบริการส่งรถถึงถีอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับโอเคเลยครับ
รถคันนี้ ก่อนมาส่งถึงบ้านผีเนี่ยผีได้เห็นรถก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคย
แต่ว่ามั่นใจของ
แต่ว่ามั่นใจ
มั่นใจเป็นพนัน
ครับมัน
วันนี้มาดูรถวันแรกได้ดูรถแล้วได้อะไรละเอียดรถแล้วโอเคไหมผี
โอเคเลยครับเยี่ยมเลย
โอเคนะ ได้ดูสภาพแล้วก็การรับประกันของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็การ warranty ของเราก็เลยมั่นใจ
มั่นใจครับ
โอเคได้ครับแล้วก็ในเรื่องของสัญญาเอกสารยุ่งยากไหมครับในการออกรถ
ไม่ครับไม่ยุ่งยาก
ไม่ได้ยุ่งยาก
ง่ายมากเลยครับ
ง่ายมากใช้เวลาประมาณกี่วันได้ครับหลังจากเซ็นสัญญาไปแล้ว
ประมาณ4 วันนะครับ
4 วันตั้งแต่เซ็นสัญญาไป
ใช่ครับ
อ๋อประมาณ 4วัน
แล้วก็บริษัทก็ติดตามให้ตลอด
ติดตามให้ตลอด
ครับผม
โอเคก็ถือว่าเป็นเคสต่างจังหวัดเรา ก็เลยนอกพื้นที่แต่เราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ถึงพื้นที่มาเซ็นสัญญาถึงพื้นที่นะครับถูกต้องไหมโอเค
ครับผมถูกต้องครับ
วันนี้ก็ประทับใจสัญญาหลักเกณฑ์สัญญาก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเรามีสัญญาถูกต้องก็คุยกัน
ถูกต้องครับ
ตกลงก่อนมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นรายละเอียดเป็นแบบป่าในนะครับก็คุยละเอียดมาถึงรถก็รถถือว่าทุกใจ
ครับ ถูกใจเลยมากเลยครับ
นะครับ โอเคก็ ถือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่เราส่งนอกพื้นที่นะครับแล้วเราก็ส่งนอกพื้นที่อย่างนี้อยู่บ่อยอยู่แล้วนะครับนี้วันนี้ก็เป็นของคุณพี่พิรมอีกทีหนึ่งนะครับที่เรามาส่งถึงบางสะพาน นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พิรมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไว้วางใจเลือกซื้อรถมือสองกับเรานะครับแล้วก็วันนี้พี่พิรมก็ได้เห็นคุณภาพของรถและถึงไม่ได้ไปเลือกซื้อถึงหน้าร้านแต่วันนี้มาดูถึงที่บ้านเองเลยนะครับก็พึงพอใจอย่างยิ่งท่านใดสนใจเรื่องรถมือสองก็สามารถติดต่อได้ทางเพจของเราได้เลยนะครับ เสาร์นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิรมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
Who be the king of the sound? Bust a bust back and just put a lock on the town. Now all my bitches be coming from miles around. See, they be coming cause they know how to gog it down.
Turn it up, now you know who holding the throne, so give me the crown. Niggas saluting and trying to give me a pound. I don't really fuck with you niggas, you niggas is clowns. Making the bitches strip and throw this shit on the ground.
Get low, bus. Now that's the way that it goes. When we up in the spot, the shit be flooded with hoes. Come on. See, we you make it hot, the chicks that come out they clothes. That's when they get it. Mommy already know, I suppose.
Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, while she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it.